ยังยังนับนะหนึ่งสองสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อันตาชนดาปิติโชควัฒนะค่ะ
มิสแกรนด์
มิสแกรนด์อ่างทองปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
อ่ายินดีด้วยอ่าเป็นไงยังตื่นเต้นอยู่ไหมครับ
ไม่ค่ะ <laughs> โล่งโล่งค่ะเพราะว่า
โล่งแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูทำเต็มที่ทุกวันตั้งแต่เข้ากองจนวันสุดท้ายค่ะ
พูดถึงวินาทีตอนจับมือกันสองคนเป็นยังไงบ้างมีการพูดคุยกันไหมหรือว่าเรากำลัง
อุ๊ยมีการพูดคุยกันค่ะ แล้วก็เกิดขึ้นจริง หนูก็เลยบอกว่าปากศักดิ์สิทธิ์มาก เขาบอกว่าเขาอยากจับมือกับหนูค่ะ
เอ่อ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงเราเรามีตอนนี้เราสบายใจแล้วเราได้รับตำแหน่งแล้ว
ค่ะ
ที่เหลือคือภารกิจการเตรียมพร้อมจะเป็นยังไงบ้าง
ก็อันตาเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำสุดความสามารถค่ะ แล้วก็พยายามพัฒนาปรับปรุงตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็อันตาจะทำให้จังหวัดอ่างทองค่ะ เป็นที่รู้จักในเวทีมิสแกรนด์ให้ได้ค่ะ
เบื้องต้นตอนแรกนี่คือเราเรื่อง B Business เราเข้มแข็งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีมีที่เรามองมีอะไรที่เรายังขาดขาดเหลือในการที่ว่าในการประกวดไหมครับจะเพิ่มเติมอะไรบ้างไหม
มีอะไรเพิ่มเติม
อืมก็อาจจะไปเรียนเพิ่มเติมค่ะ ให้ให้แบบโปรขึ้นเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าหนูคิดว่าหนูมีครบทั้ง สี่ บี ค่ะ
ร้องเพลงได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ลูกทุ่งอ่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
มีอ่าขอบคุณอยากขอบคุณใครบ้าง
อ่าอยากขอบคุณสปอนเซอร์หรือผู้เกี่ยวข้องอะไรบ้าง
ค่ะ
พี่ลุงพี่เลี้ยงหรือยังไงบ้าง
ค่ะ ก่อนอื่นหนูต้องขอขอบคุณตัวเองก่อนค่ะที่ออกมาทำตามความฝันตัวเองค่ะ แล้วก็ทำทุกวินาทีด้วยด้วยใจจริงๆ หนูรักเวทีมิสแกรนด์แล้วก่อนหน้านี้หนูประกวดอีกเวทีหนึ่งได้รองหนึ่งค่ะ แล้วก็หนูก็ไม่ยอมแพ้ก็มาต่อ
อันนี้ก็
แล้วก็พยายามปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณ พี ดี ค่ะ แม่กิ๊กที่ให้โอกาสค่ะ แล้วก็หนูก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณครอบครัวแล้วก็ทุกแรง support คนรอบข้าง เอฟ ซี ทุกคนค่ะที่ทุ่มเทกับหนู ในวันที่หนูแบบได้รองหนึ่งทุกคนบอกว่าไปต่อ ขอให้ไปต่อจะสนับสนุนจะ support หนูก็เลยทำให้หนูมีกำลังใจแล้วก็ทำออกมาได้แบบด้วยใจจริงๆค่ะ เพราะว่าหนูอยากทำเพื่อทุกคนด้วย แล้วก็อยากทำเพื่อตัวเองด้วยค่ะ
พูดถึงคะแนนโหวต popular vote ด้วย
ใช่
อ่าอยากจะขอบคุณอะไรไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณทุกแรง support ค่ะ เพราะว่าทุกคนก็เต็มที่กับหนูมากๆ ซึ่งหนูก็เกินคาดมากๆ จนแบบ ไม่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าจะอันนี้เพราะว่าคะแนนมันก็มันก็สูสีค่ะ ใช่ค่ะ แต่ทุกคนก็สู้จนวิวินาทีสุดท้ายเพื่อหนู
มีมีเรามีแบบมีบนบานศาลกล่าวหรือมีบนอะไรบ้างบ้างบ้างไหมสายมูไหม
ไม่ไม่บ่นค่ะแค่แค่ขอค่ะ
ได้มูอะไรไหม
ใช่ค่ะ ขอพรปกติค่ะ ไม่เคยบ่นค่ะ ค่ะ
โอเคตอนนี้ฝาก
จะฝากอะไรมั่ง
การทำงานในส่วนของเวทีจังหวัดอ่างทองเรา
ค่ะ
ให้คำสัญญาอะไรยังไงกันยังไงบ้าง
ก็ฝากรอติดตามค่ะ หนูเป็นคนที่ทำอะไรหนูตั้งใจทำแล้วก็ทำด้วยใจค่ะ แล้วหนูเป็นคนที่เก็บทุกเม็ดอยู่แล้วค่ะ ก็จะทำให้ดีที่สุดให้สมกับที่ทุกคน support แล้วก็เชื่อมั่นในตัวหนูค่ะ
สุดท้ายนี้ขอแรงเชียร์สุดวงใหญ่เลยครับ
ค่ะ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยค่ะ อันตาชนดา ปิติโชควัฒนะ มิสแกรนด์อ่างทองปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ใจหนูพร้อมแล้วก็ทุกๆอย่างหนูค่อนข้างพร้อมค่ะ แล้วหนูก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ จะทำให้ทุกคนเห็นว่าทุกคน support หนู ทุกคนจะไม่มีวันเสียใจค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อได้เลยค่ะคนต่อไปเก่งมากเลย โอเค ต่อไปเลยค่ะ นครนายกค่ะ